ตังมะมะตังทายะตังวะตังมะมะตังวะตังตังเสกามะมะกาเสตังกาติยะมะมะยะติกาจันทะประภาเอกจักขุนาลิเกราจันทประภาราหูคาหา สัตตรัตนสัมปันโนมณีโชติรโสยถาสุวรรณรัชตสมิทาอหังวันทามิเตสะทาเห็นโฉมยงทรงคลาพระราหูวิเคราะห์ดูดังนารายกายประสิทธิ์ด้วยเดชะกุศลบุญญาฤทธิ์มันกลัวผิดก้มลาบลงกราบกลานโอมปลุกปลุกกูจะปลุกลูกพระนามพระเลขยันคาถากูจะปลุกเที่ยวปลุกงาครูพระฤาษีอุณโรตเทระประสิทธิให้แก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติอาปามจุปะทีมสังอังคุสังวิทาปุกยปะอะสังวิสุโรปุสะภุพะนะมะนะอะโนกนะกะโกอโนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธัง อะสุนะอะอิรชาคตารสติหังจโตโรทินังปิสัมละโลปุสัตพุทโสมานาการิธาโทปะสัมสัมวิสเทภะคะพุทปันโทธรรมวะคะวาโทโนอะมะมะวะอะวิสุนุสานุติอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะเทถาตติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอาทุวิกะโรโตคะตุโนปัญสัมนรัจชาวิตโทพุทธสัมมาสัมหังละอาวาคะพะโสปิติอิปิโยเทวามนุสสานังปิโยพรหมานมุตตะโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินติยังนะมามิหังสุเกติมาตุภาจาโรตุศีละวาตุปากโตยะตาสีมาวะเจทิโลเกสะโลวาอะสัมพิโตโอมะอะอุนะโมพุทธายะสังสุมังโอมะอะอุนะโมพุทธายะสังสุมังโอมะอะอุนะโมพุทธายะ สังสุมังโสทยะอิติภะควานะปริสุทโธกูจะพลิกโมให้เป็นนะ